จากคำถามที่ว่าทำไมถึงเลือก อิมเพรสชั่นนิสต์ ส่วนตัวผมคิดว่า อิมเพรสชั่นนิสต์ เนี่ยเป็นการวาดภาพที่เน้น แสงสีบรรยากาศของภาพมากกว่าตัวรายละเอียดของวัตถุ แล้วก็จะเน้นในส่วนของบรรยากาศ แล้วก็พื้นผิวที่ศิลปินเนี่ยวาดด้วยความ เร็ว ณช่วงเวลานั้นๆนะครับ แล้วก็ชอบใน ลักษณะของสีที่มีความโดดเด่นด้วยครับ ใครคือศิลปินที่มีอิทธิพล ต่อผลงานทั้งสามชิ้นนี้ของผมนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่า ส่วนตัวผมเป็นคนชอบ ลักษณะงานของมอนี่หรือโคมอนี่ครับ ซึ่งลักษณะงานของศิลปินคนนี้เนี่ยจะมีลักษณะงานที่ โดดเด่นเรื่องของพื้นผิว เรื่องของบรรยากาศภายในภาพครับ แล้วก็ผมก็ชอบศิลปินท่านนี้ก็เลยนำเทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปัดเกลียง การใช้พู่กันเก่าๆมาทำให้เกิดร่องรอย การใช้ลักษณะของเนื้อสี มาใช้ในภาพให้มีความแบบเห็น texture ของภาพได้ดียิ่งขึ้นครับ ส่วนตัวคิดว่าก็จะเป็น ศิลปินที่มีอิทธิพลก็จะเป็นของโคโมเน่ครับ ลูกลม ลูกลมคืออะไร มีใครรู้บ้าง ผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้จัก ลูกลม ลูกลมเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของละเล่นพื้นบ้านของตำบลนาหมื่นศรีจังหวัดตรังนะครับ อ่าตั้งแต่ผมเกิดมาตอนเด็กๆ ก็เห็นการละเล่นลูกลมเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กจนมาถึงทุกวันนี้แล้วครับ ลูกลมเนี่ย ต้องขอเกริ่นก่อนว่าลูกลม เป็นเรื่องเล่าเล่าตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วครับ โดยมีการเล่าต่อกันมาว่า บนเมืองสวรรค์เนี่ยครับ มีการทำนา ซึ่ง พระอินทร์เนี่ยมอบหมายให้พระพายเป็นผู้ดูแลท้องนา โดยการไล่นกไล่กาไม่ให้มากินข้าวในท้องนาของตนเอง แต่วันหนึ่งพระพายเนี่ย จำเป็นที่จะต้องไปเฝ้าเทวดา บนสวรรค์ ก็เลยมอบหมายให้ลูกของตนเองเนี่ย ซึ่งมีชื่อว่าลูกลม คอยเฝ้านกเฝ้ากาแทน ลูกลมที่เป็นเด็ก มีความขี้เล่น แต่ว่าฉลาด อ่า แต่ว่าก็ ขี้เกียจเหมือนกัน ก็เลย คิดว่าตนจะทำยังไงดีให้นกในนาข้าวเนี่ย บินไปจนหมด โดยที่ตนเองเนี่ยไม่เหนื่อยและก็ไม่ต้องออกแรงไล่ ไม่ต้องออกแรงส่งเสียงด้วยตนเอง ก็เลยนั่งคิดนอนคิด ก็หันไปเห็น ไม้ไผ่ อ่า ต้นไม้ไผ่ นำมาเหลา ตนก็นำเอามาเหลาให้มีลักษณะเป็นใบพัด อ่า แล้วเจาะรูตรงกลาง สามารถหมุนได้ เมื่อลมพัดมาก็จะเกิดการหมุน แต่การหมุนเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถไล่นกไล่กาได้ ตนก็คิดว่า แล้วเราจะทำยังไงให้มีเสียงดี ก็หันไปเห็นกระบอกไม้ไผ่เหมือนกัน จำนวนหนึ่งคู่สองชิ้น ก็นำมาตัดปากให้มีลักษณะ สี่สิบห้า องศา มีการตักลม แล้วนำมาติดบริเวณสองฝั่ง ของใบพัด ใช้เชือกมัด อ่า เมื่อลมพัดเสร็จก็เกิดลักษณะของการหมุน ตักลม มีเสียงดังวูดวุงวูดวุง อ่า แล้วแต่ลักษณะ ก็ทำให้นกเนี่ยตกใจ ไม่กล้าเข้ามากินข้าวภายในนาของพระพาย ลูกลมเห็นแบบนั้นก็ดีใจมาก ก็เลย ใช้ใบพัดเนี่ยไล่นก แล้วก็ตนเองเนี่ยไปเล่น เมื่อพระพายกลับมาจากเฝ้าเทวดา ขณะนั้นเห็นลูกตนเองวิ่งเล่นอยู่ ก็เลยโกรธมาก แล้วถามลูกว่า ลูกลม นกไม่กินข้าวในนาหมดแล้วเหรอ ลูกลมก็บอกว่า ไม่กินหรอก ทำสิ่งประดิษฐ์ไว้แล้ว พระพายก็เดินไปดู ปรากฏว่าเห็นใบพัดลูกลมเนี่ยหมุนอยู่ มีเสียงนกไม่มากินข้าวในนา แล้วข้าวในนาก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ ตนก็เลยดีใจมาก นำตัวใบพัดเนี่ย นำไปให้พระอินทร์ดู พระอินทร์ก็ชื่นชม พระพายว่าอืมมีลูกที่เก่งมาก สามารถทำสิ่งประดิษฐ์ที่ไล่นกไล่กาได้ พระพายก็สั่งให้ พระวิษณุ อ่า พระวิษณุนำ อ่า ลูกลมเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์เนี่ยลงไปเผยแพร่ชาวมนุษย์ให้ได้รู้กันว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไล่นกไล่กาได้
สาวๆก็กันไปเก็บเก็บข้าว ซึ่งกับนุ่มๆกับมาหาข้าวพอมาหาข้าว ถ้าว่ามา ตอน กลางให้ตีท้องตีตามมัน ก้าวก็เก็บได้ไม่กี่เลี้ยงที่ไม่ถึงห้าไม่ได้ห้าเขาก็เอาลูกลมมาเล่นอยู่กลาง เขาก็เรียกมาแทงลูกลมแทงให้มันดังเสียงดีให้มันก้าวเสียงเดียวกัน แต่จริงลูกลมถ้าว่าที่ชาวบ้านเขาไม่ชอบก็คือมันใหญ่ มันใหญ่ดังโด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 ก็ไม่จบเลยแต่ถ้าดังก้าวเสียงเดียวกันแทงเอาเอามือไปบีบไอ้กี้อุ้งนั่นไอ้ลูกรอง บีบจนกว่า ฟังเลยแล้วเสียงก็จบแล้วก็เรียกว่าลูกลมยืด เขาเรียกว่ายืด ซึ่งกันนะพอวันเย็นก็ก้าวมันได้อาบก็ก็อาบก้าวกลับ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็จีบเจ้ากันสมมติว่าถ้าลูกลมก้อยดังเสียงดีก็เจ้าเจ้าส่วนใจเลย ที่ไหนน่าก็ถามว่าลูกลมนั่นก็ก้อยคนที่ที่ตื้อลูกลมวิ่งไปนั่นก้อยได้ประมาณ
มาถึงในส่วนของอุปกรณ์ใช่ไหมครับ เห็นได้ว่าจากภาพด้านหลัง หลายคนอาจคิดว่า ผมอาจจะใช้พู่กันในการวาดใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนของการวาดลักษณะ อิมเพรสชั่นนิสม์ ของผม ผมจะมีการใช้นี่เลยครับ เกรียง ซึ่งสามารถใช้ปาดสีให้มีลักษณะเป็นเนื้อสี ที่คงร่องรอยของเกรียงไว้ และก็อาจมีการใช้พู่กันเล็กๆน้อยๆครับ ซึ่งในส่วนของพู่กันเนี่ยก็เป็นพู่กันเก่าๆเลยครับ เพราะเราสามารถโชว์ถึง ร่องรอย ของสีได้เหมือนกันครับ
Everything that happens is motivation.